การเปิด Slot ให้จองใน MOPH ไอ ซี สำหรับกลุ่มผู้สูงอายุและเจ็ดโรคเรื้อรัง จากการประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมา ทางกระทรวงกำหนดให้มีการเปิด ให้จองคิวผ่าน ไลน์หมอพร้อม แอปพลิเคชัน แล้วก็เรื่องการโทรหรือว่าแจ้ง แจ้งผ่านรพสต อสม ทีนี้ ท่านในการเปิด ให้จองผ่านไลน์หมอพร้อมได้เนี่ย ก็จะต้องเปิด Slot ใน MOPH ไอ ซี โดยกำหนดให้เปิดที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกลุ่มผู้ป่วยที่เราต้องการ ในช่วงแรกก็คือเจ็ดโรคเรื้อรังและผู้สูงอายุ ซึ่งทางหน่วยบริการจะต้องทำ whitelist ของสองกลุ่มนี้และอัปโหลดขึ้นไปให้เสร็จ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิด Slot สมมติว่าในช่วง ที่จะให้ฉีดก็คือ เจ็ด มิถุนายนถึง หก สิงหาเนี่ย เรามีผู้ป่วยอยู่ ที่จะต้องฉีดก็คือหนึ่งสมมติเป็น หนึ่งหมื่น ราย การเปิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ห้าพัน ราย ก็ต้องมากระจายว่าหน่วยบริการจะ ให้บริการในวันไหนบ้างในช่วง สอง เดือนเนี้ย มิถุนากับกรกฎานะครับ จนถึง หก สิงหาเนี่ยประมาณ สอง เดือน ก็ต้องมาคำนวณว่าจะใช้เวลากี่วัน ถ้าสมมติว่า ห้าพัน ราย ห้าพัน ราย โรงพยาบาลมีศักยภาพในการเปิดให้บริการฉีดวัคซีนเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะตั้งยังไงลองมาดูกันนะครับ เริ่มจากการกำหนดช่วงวันที่ก่อนนะครับ จากวันที่ เจ็ด เดือนหกนะครับ เจ็ด เดือนหก จนถึง หก สิงหา ก็คือ หก เดือนแปดนะครับ หก เดือนแปด นี้สล็อตยังไม่มีกำหนดไว้นะครับ เราก็มาเลือก สมมติเราบอกว่าเราฉีดได้อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย คนต่อวันนะครับ สี่ร้อย คนต่อวันเนี่ย เราไม่มีให้เลือกจากตัวเทมเพลต ก็สามารถที่จะเลือกเข้าไปก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปปรับแก้ได้นะครับ ช่วงวันที่ก็เลือกช่วงวันที่ เจ็ด เดือนหก เจ็ด เดือนหก จนถึง หก เดือนแปดครับ หก เดือนแปด อ่า นี่ก็ประมาณ สอง เดือน หกสิบ หกสิบ วันนะครับ เลือกเข็มก่อน เข็มที่หนึ่ง เข็มที่หนึ่ง เราก็โรงพยาบาลเปิดให้วันไหนบ้างนะครับ อันนี้เราไม่ระบุ ไม่ระบุกลุ่มเป้าหมายนะ เพราะว่า เราจะมีสองกลุ่ม ก็คือกลุ่มผู้ป่วยเจ็ดโรคเรื้อรังนะครับ กับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ สองกลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะไประบุกลุ่มเป้าหมายได้ ก็ว่างเว้นไว้นะครับ ทีนี้ จะมีปัญหาก็คือกลุ่มประชาชนทั่วไปอาจจะเข้ามาจองก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทางส่วนกลางอาจจะต้องแก้ไขต่อไปนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าโรงพยาบาลเปิดให้บริการวันไหนบ้างนะครับสองโพสต์ของผมเปิดให้วันเฉพาะวันจันทร์กับวันศุกร์สองวันจันทร์กับศุกร์นะ ผมก็ติ๊กเลือกจันทร์กับศุกร์ เสร็จแล้วกดสร้างตารางเวลาครับอ๋ออย่าลืมติ๊กตรงนี้เปิดให้จองจากหมอพร้อมหรือเปล่านะครับต้องติ๊กตรงนี้ด้วยนะ ติ๊กตรงนี้ด้วย แล้วก็กดสร้างตารางเวลา ปึ๊บ อ่าช่วงระยะเวลาเกินสามสิบวันระบบไม่ยอมเราก็ลดเวลาครับลดเวลาลงมาเหลือแค่ หกเดือนเจ็ดอ่า กดสร้างตารางเวลา แล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนใหม่ จากหกเดือนเจ็ดก็มาเป็นเจ็ด เดือน หก เจ็ดเดือนหก เจ็ดเดือนหก เจ็ดเดือนเจ็ดก็มาเป็นวันที่ เจ็ดเดือนเจ็ดจนถึงวันที่หกเดือนแปดอ่า หกเดือนแปดสร้างอีกทีหนึ่ง เรียบร้อยครับ กดปิดไปได้ พอกดปิดไปปุ๊บ โปรแกรมก็จะแสดงว่าในช่วงวันที่เจ็ดเดือนหกจนถึงหกเดือนแปดเนี่ยมีวันไหนที่เราเปิดให้บริการบ้างนะครับแล้วก็จำนวนเท่าไหร่ นะ สมมติว่าผมบอกว่า ห้าโมงเย็นกับหกโมงเย็นเนี่ยผมไม่รับไม่รับจองนะผมก็คลิกเข้าไป แล้วก็เลือกลบครับ ลบ จะหายไปละนะครับ ลบ หายไปละก็จองไม่ได้ ที่ผมบอกว่าผมจะ รับจองได้แค่ สี่ร้อย คนต่อวันให้บริการได้แค่ สี่ร้อย คนต่อวันนะครับตาม capacity ของโรงพยาบาล ก็อาจต้องมาปรับแก้เช่น เก้าโมงนี่อาจจะรับสัก หกสิบ สิบโมง รับสักหกสิบ สิบเอ็ด รับสักหกสิบ บ่ายๆเหลือสักห้าสิบได้ไหมลองลองเซตดูก่อนนะครับ ว่าเกิน capacity ที่เรารับไหวหรือเปล่านะ ก็ต้องมาแก้แบบนี้ทุกวันครับตามที่เราเปิดให้บริการนะเพราะตอนนี้สล็อตเรายังไม่มีตามที่กำหนดถ้าเกิดว่าใครอยากจะกำหนดสล็อตเองตรงตามใจก็อาจจะต้องทำ list เข้าไปให้อาจารย์ชัยพรปรับแก้ไขนะครับเพื่อให้ เราไม่ต้องมานั่งแก้รายละเอียดตรงนี้มากนักนะครับมันจะได้ตรงตามที่ capacity ของโรงพยาบาลทำได้นะก็จะเป็นประมาณนี้ครับอันนี้เราก็ได้ละสี่ร้อยนะครับเราเปิดกี่วันก็ตอนนี้ต้องนั่งไล่แก้ไปก่อนนะครับนั่งไล่แก้ไปก่อนจนกว่าเราจะ กำหนดจาก template ได้ก็คือต้องส่งรายการ template ให้อาจารย์ชัยพรในการที่จะสร้าง template สำหรับโรงพยาบาล ของท่านนะครับก็เป็นประมาณนี้เนาะ โอเคครับ